เมื่อนานมาแล้วพวกเขาก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ด้วยคำสาปแห่งนครทองคำพวกเขาจึงกลายเป็นปีศาจขึ้นมา ต้องติดอยู่ในร่างอสุรกายร้ายน่าเกลียดน่ากลัวนี้ไปจนนิรันดร์ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองนั้นเป็นใคร มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งสิ่งเดียว นั่นก็คือการล่ามนุษย์ สตีฟและผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนต้องติดอยู่ในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยอสุรกายร้ายครับ โดยการที่จะหนีออกจากที่นี่ได้นั้นก็คือการเปิดสวิตช์ให้ครบทั้งหมด 10 แห่ง จากนั้นประตูทางออกจึงจะเปิดขึ้น และสตีฟจะสามารถหนีออกจากที่นี่ได้หรือไม่โปรดติดตามต่อได้ในคืนหลอนซ่อนผี กูยานผี โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝ่าเหลียวแล้ว the fuck โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเลยวะเอาเลยวะกัปตันกัปตันขึ้นมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมา ไปตายกูว่าตายกูว่าตายขึ้นมาขึ้นมา เอามึงยืนอยู่กับมันคือหมูเลย
เออน้อย <laughs> มีความ
มีไห่อยู่มีไห่อยู่ ตีมัน ตีมัน โอ้ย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 เข็มแล้วมาเลยเอ้ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันบักบันไดมันบักบันไดตัวนี้มันมักบักบันไดเฮ้ย
ตาย ต่อ
กระจอก
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนไฟไหม้ อ๋อเหมือนเวลามันจะตายมันจะมีฝ่าผ่าเลยอะ แต่ของวะแบ่งกันหีบหนึ่งของใครของมัน นู่นน่ะนู่นน่ะเนี่ยเห็นปะกระโดดอะเห็นปะ ทางหน้าหมู่ห้องอะ มีสวิตช์นำหนังนำปะ วะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัน เฮ้ย ยังไงไอ้อยู่นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มันมาแล้ว
เอาไป
<laughs> อย่าแล้ว
ลืมแตกไอ้เต้น
ตัวเทมแตกเหรอพวกกินแอปเปิลวะ มึงกินใส่กับตันจะพอไปได้หลงได้หลงได้หลง
เรามือไม่ซื้ออยู่
บ่มีแพ้ เอออาจจะมีว่ะ
กล้อง
ยังไง
ทอง
โอ้ยมีแต่ทอง
หายก่อน
โอ้ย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 
วันนี้ได้
โอ้ยโอ้ย ยังว่าตันตัน ตันอยู่ดิก็ตัน แล้ว โอ้ เอามาแล้ว
เอาไว้
เดี๋ยวเร็วเอากูเนี่ยเอาอะไรเอามึง ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยหลงกันแล้วเอาละบาทดิเอาละบาทดิหลงกันแล้ว โอ้ยมันเอากู
เลย
โอ้ยโอ้ยกูตาย
เอาไว้ก็ เนี่ยนะ
สวัสดีน้องรัก Man from the Fog เอ้า ผู้ใส่ไม่แชร์เดวิลหรือเด็กตัน ไอ้เหี้ยมันแลนนะดิ ตัวนั้นมันต้องแลนซาๆไหม
เอาไว้ใส่
ได้เยอะได้เยอะพุ่นพุ่นพุ่นเห็นวะ นู่นนู่นนู่นเขาตอกไปพุ่น เออ เอาแล้ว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 
โอ้ลืมเลย
เออมันต้องเปิดสวิตช์หรือเปล่าก็ตันตัวว่างไฟได้ปะ แต่ตัวกินอาหารไหนมันวะ เออเออมันเป็นยังดอก นี่ไงเอออ่ะซีแมน
อยู่ข้างบนนั่นเลย ดิ
มันขึ้นมาได้อะ กลัวขึ้นมาได้กันวะตีบ่ได้นี่ไงนี่ไงทางขึ้นกัปตัน ต้องเปิดแนวอะไรเนี่ย
เปิด
บออันใดคือเปิดอันใดคือปิดเนี่ย
คือว่าตัวหญิงมันยินเสียงบอก
เอออันนี้เนาะเอ้ยบอกว่านี่
นี่
แนวนี้แนวนี้ถึงแล้วมั้งกูว่า
เดี๋ยวมาต่อ
โอ้ยโอ้ยเอียงวะ โอ้ย โอ้ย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  ไปแล้วอ่ะขึ้นมา
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ย
ใส่
นี่โอ้ยนี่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  นี่นี่ไง โอ้ยมันเห็นยังว่าไงวะมาแล้วกัปตัน
เอา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วเลี้ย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 ว
ไอ้เหี้ย เอาไอ้ซื้อ ไอ้เรื่องเลย
เดี๋ยว เออมันแลนสาเนี่ย กูเห็นมันมาแล้ว มาแล้ว อุ้ยตันตันนี่จูก จูก พอมึงเหอะมึงคือแลนเร็วแล้ววะ เขาสิไปหาพระเยซู มันว่าเขาเปิดพระเยซูหรอวะทางตันวะน้องรัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมึงอย่าแลนเร็วเดี๋ยวถอยว่าท่านนะ เปิดแล้วปะ โอเคโอเคไปไปไป
ทำงูทำงู
โอ้ยรำคาญเสียงไฟฉายวะเปิดเลยก็ได้วะ ได้ซื้อไหลไดนามิกมาใส่หรอมั้ง มอดไฟที่มันสว่าง เออดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงสวิตช์กัปตัน เนี่ยกูเห็นนะเนี่ย เฮ้ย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 นู่นนู่นบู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 มันทางนั้นกัปตันมาแล้ว กูบอกมึงแล้วว่ามันทางนั้น กูสินะคนต่อไป ไอ้ โอ้ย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  กูตาย
เอาอะไรนั่น
ฮะ เฮ้ยอะไรวะ หล่ออย่างกูตายแหละ มันบักบันไดต้องรอมาติดบันไดอ่ะ โอ้ยกัปตันกัปตันมาขึ้นมามึงซองไงมึงวะ มาแล้ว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 
ขึ้นมา
กัปตันปิดประตูไอ้กูเดี๋ยวบอกกัปตันปิดประตูปิดประตู
ปิดมาได้บอกแล้วว่าปิดมาได้
ปิดประตูไอ้กู
โดดลงไปโดดลงไป
โดนมันกันแลนตามมาดีกว่ากูจะขึ้นมาไหนเอ้ยปิดมาไหนดีกว่ามาไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจุก
ไปเลยขึ้นมาเงี้ยเลยขึ้นมา
จุก คือทางไหนคือทางไหนคือทางไหน
มา
ไอ้ปิดประตู
โปเกมอนกับอาการนั่นแล้วก็อันนั้น แล้วก็เบิดอ่ะ
อันนั้นไปยังนะ อันที่มันมีไฟอ่ะ อันนั้นคือพีระมิดอันวะนะมันพีระมิดมีสองอันนี่กัปตัน
ถึง
อ๋ออันนั้นมันคือหอคอยหรือเปล่าแม่นปะ
ค่อยๆนะไม่ได้
เออหอโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงตีกูหาปลาเสาเนี่ยตกใจ
ไฟออกถึงว่า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยกัปตันไปเถอะ
ออกแล้ว
กูมากองนี้เลย โอ้โหแอปเปิลทองมึงแตกตลอดอะกินที่ไรอ่ะ
ยังว่ากินได้ชาอันน่ะ หาซอยกันเลย
อะไรวะ สวิตช์เหรอ
ได้กินแอปเปิลทอง
เอ้ยเดี๋ยวห้องขึ้นนะข้างบน
คือมันงูมานะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปเหรอ
ดีค่ะ
โอ้ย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 ตาตามาแล้ว โอ้ยวิทันวะนี้ทันวะ
ตรงอยู่มึง
กัปตันแกส่วนตึกแหละว่าแล้วกัปตัน
ตามไหน
ตามกู
อันนั้นมันมีแต่มันดี
มันมีเอ็นวีโอ้ยตาตาอย่าหยุดดิมึงอย่าหยุดดิมึงอย่าหยุดดิ
ด่าว่าอะไรอย่างแล้วแย่กันมาได้
เฮ้ยหรือเขาแยกกันวะกัปตัน
แย่กันดี
เขาแยกกันเดี๋ยวกูจะพี่ชีบ นี่ไง ก็แล้ววะ นั่นน่ะอีหยังอ่ะน่ะเห็นบ่น่ะ สีเล็กๆอ่ะเนี่ยมายืนหน่อยดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบูอยู่เลย ไปเถอะ เจอยังอันนี้ก็ยัง
ไปแล้ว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 
น่ะข้างหน้าเลี้ยวขวามีเอียงอีกสักอย่างเนี่ย มันจะตามว่าไงวะ นี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ย
กดหนัก
ก็เหรอวะ
ไปมองนี่เลย
เฮ้ยมึงจะหุงมาตันตอนดีดิ
สายเวลาพีนเอาให้ไปเงียตา
โอ้ยซอยยังเลยเฮ้ยเฮ้ยตันตันตันมาแล้วตัน ตัน เอ้ยไปแล้ว เฮ้ยบ่ตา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 ยเอ้ยลงลงลง
ตัวยังอ่ะ
เดี๋ยวไปเลยตัวเก่าแหละแต่ว่าตัวนี้แลนสา เฮ้ยมันแลนสาแลนสาแลนสา
ตัวอะไร
มันนี่โตแลนสาโตแลนเร็ว นี่เอียงเนี่ย
ไปเถอะเอาไป ไอ้เคียทั้งตัน
อุ้ยมึงมาตัดยังตอนดีวะ
ไอ้เคียตันจริงจังเอานี่
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้กัปตัน เร็วๆเดี๋ยวมันมา
ไปเรียกอะไร
อ่ะว่าแม่นเหรอเนี่ย
มาละมาละ อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้โห
อุ้ยมึงจะตีกูท่าหายังไง
ไปแล้วไปได้กิน
หมดแล้ววะ
เอา เป็นเอาตัวเองเนี่ย
ตันตันมาแล้วตันบังคับตัน เอ้ย เอ้ยมาแล้วเอ้ยกัปตันมาแล้ว โอ้ยทางมันคือเงาเลยวะ
โอ้ย
โอ้ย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  เอ้ย
ไม่ได้ทำนี้